พบกับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลไปดูกัน ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถ Eco Car คันเล็กๆนะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วออปชั่นดี สมรรถนะดีต้องคันนี้เลยนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ตกแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านหลังมีสปอยเลอร์ เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะคันนี้ ด้านหลังสามารถเก็บของได้เยอะนะคะ เครื่องยนต์ Dual Jet ประหยัดน้ำมันค่ะ ภายในนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เบาะหนังทั้งคันนะคะ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อได้ทุกฟังก์ชันทาง Android และ Apple CarPlay ค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะคะ ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรา วันนี้นะคะ เดี๋ยวนานาจะทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลคันนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ผ่อนเบาๆอยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ออกง่ายๆได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดก็ซื้อขายได้ท่านไหนสนใจเข้ามาติดต่อนานาได้เลยค่ะ